หากแล้วไม้จิกเนาะไม้กลมบนหลูดเลยนี่ ไม้แก่นอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็กามันก็ บางๆหั่นนะ เนาะ มันน่าสิแก่นอยู่ไม้อันนี้
มันป้าไว้เขาตัดไว้แล้วแค่ยามแรงแห้งคักเนาะ
อืม
เขาเป็นบ่ฮู้หั้นแหล้ว
ยิดบ่ จะหลดออก ว่าคือนานขาดแท้ตัดต้นหิ้วนี่
ว่าตัด
เบี้ยนหน้าเบี้ยนหลังอยู่ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อ พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ เอ่อมาทำหน้าที่เป็น สะพานบุญพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมเนาะ สะพานบุญเป็นนักบุญทุนชาวบ้านนั่นแหละคือเฮาว่าหั่นแหละเนาะ คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็เข้ามาหาทาง อ่าอ้ายบุญเกิงเนาะ กับนางร้อยเพิ่นเนาะนางร้อยสิบสองปีได้ผัวห้าสิบปี เนาะมื้อนี้ก็ อ่า ได้น้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามา ให้ทางครอบครัวของสองผัวเมียเพิ่นนั่นแหละ เป็นน้ำดื่มน้ำกินนี่แหละเนาะน้ำอนามัย พอดีมี คนลาวเฮาเนาะที่ว่าไปทำงานอยู่เกาหลีเพิ่นว่าฝากเงินมาให้บ่าวลาวพาเพลินนี่ซื้อของมาให้ก็ได้ซื้อแต่น้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นฝากเงินมาก็จำนวน หนึ่งแสน กีบ เนาะเป็นน้ำจิตน้ำใจของเพิ่น อ่าได้ซื้อมาแต่ น้ำพี่น้องเอ้ยได้น้ำมาสามแพ็ค เนาะ อ่าน้ำกินนั่นแหละ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี อ่าคนไทยอีกอันนี้ก็ดีทางฝั่งไทยแต่ว่าอยู่เยอรมันก็สมทบ ทุนเนาะเฮ็ดเฮือน ทางนางลอยเข้ามาอีกเป็นจำนวนเงินกัน หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่รัตนพร กับหมู่เพิ่นเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ทั้งสองท่านทั้งสามคนนั่นแหละเนาะที่ว่า ได้มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเนาะ ถึงสิ เอ่อ บ่หลายและก็บ่น้อยนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำจิตน้ำใจเนาะเพิ่นก็ช่วยตามกำลัง ของไผของมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตามกำลังทรัพย์ก็บ่ว่ากัน เนาะ ก็บ่เป็นหยังเฮาก็ เงินจำนวน หนึ่งพัน เฮาก็สิเก็บ เอ่อรวบรวมไว้เนาะแต่ว่าก็คือเฮาเว้าแหละถ้าว่าผู้ใดที่ว่าอยากช่วยเหลือก็มาก็ข้อมูลการติดต่อคืออยู่ในหน้าจอเนาะแต่ว่าถ้า ฝากเงินมาได้ต่างประเทศเนาะ คือบัญชีไทยนะพี่น้องเอ้ยโอนเข้าบัญชีไทยนี่ มัน อ่าก็สิได้เสียค่าธรรมเนียมเด้อเฮาก็สิแจ้งไป อ่า หนึ่งพัน บาท เขาหักอยู่ยี่สิบบาท หรือบางเจ้าเขาก็หักสิบห้าบาทอันนี้ก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าตัวเฮาเองนี่บ่มีเงินสดนะนะพอก็คือสมมุติมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนเข้ามาบัญชีปุ๊บนี่ เขาก็ต้องโอนต่อโอนไปเข้าบัญชีที่ว่าเขารับฝากโอนเงินภายในและต่างประเทศนะ เพื่ออยากได้เพื่ออยากเอาเงินสดออกมานี่โอนไปเข้าบัญชีเขาแล้วเขาเงินสดออกมาเขาก็หักเอาค่าธรรมเนียมแบบนี้หั้นนะพี่น้องมันเป็นจังซั่นเนาะ อ่ะ ก็ขอบคุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเบิ่งคลิปแล้วก็โฆษณาให้จบคลิปนั่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่อะไรอย่าห่างไปไปเบิ่งไปชมนำกัน ไปเบิ่งกัน รถแก่เช้ามาส่งพอดีเลยบาทนี่ เนาะ มื้อนี้ก็มากัน สองคนพี่น้องเอ้ย
มาสองคน
สาวไล
สบายดีพี่น้อง
บ่าวจอยบ่ได้มามื้อนี้ รถมาส่งเสาอยู่แต่ว่า
อะไรเสาหะนะ เสาอันนี้ดิ
เสาไม่จิก
เออคอยเสาไม่แดง
แกได้มาจากต้นอันนี้ เออ แกได้มาสองต้นใช่ว่าเสาสี่ต้นหรือว่าใส่มาเทื่อละสองบ่
เอามาสองสอง
อ๋อ คือบ่ใส่มาเบิดโลดอันนี้
อ้าวใหม่ที่โกน บ่น่ะ บ่เราไม่ไม่แดงใช่ไหม
เออมันแก่นอยู่อันนี้ บ่าวบอสแห่งมาแต่เช้า
โอ้ย
เนาะ
มาพร้อมกันแล้วก็เจ้าสบายดีเด้อ
แห่งมาแต่เช้า <laughs> เออ เห็นได้อันนี้ สบายดีกล้องเนี่ยตี้
สบายดี
อันนี้ไม่เห็นนี่
พอป้าพากัน
เห็นหยัง
เปิดสิตัด
ตัดต้นนั่นอันน่ะบ่
โอ้ย
โอ้สิตัดต้นงิ้ว อืม
อะไรขี่บ่วะ
บ่ ตัดเป็นอีก ลงมือแล้ว มาลุ้นกันเดี๋ยวเราสิปักต้นนั่น ต้นงิ้ว ลงมาใส่ หัวเจ้าของบอก ปาโธ่ คักอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ดี โอ้ หากแล้วไม้จิกเนาะไม้กลมบนหลูดเลยนี่ ไม้แก่นอยู่พี่น้องเอ้ยมันกะกะมันกะ บางๆหั่นนะ เนาะ มันน่าสิแก่นอยู่ไม้อันนี้
คันป้าไว้เขาตัดไว้ตั้งแต่ยามแรงแห้งคักเนาะเขาเป็นบ่ฮู้หั้นแหล้ว
อืม ยิดบ่ จะหลุดออก ว่าคือนานขาดแท้ตัดต้นหิ้วนี่
ก่อนครับ
เบียนหน้าเบียนหลังอยู่
ได้
โอ้ยเสียงมันไก่แล้วบ่
แล้วมันต้องกดออก
เออคนได้ง่ายเนาะ
มันต้องกดหากออกไหม
นะ
ต้องกดหากออก ไม่นานขาดแต่ว่า
อันนี้มาเพิ่นเสาอีพ่ออีแม่เสา ชัวว่าอยู่เนี่ยลูกมัน นี่ลูกมันนี่ เนาะ สี่สี่เขาสิมาส่งสี่ เอออันนี้น้อยๆนี่เพิ่นสิมาเฮ็ดตัวนี้ ฮะ
ไปจะเป็นมาจาก
คือว่าอ้าปากกงปงกงปงอยู่เมื่อยบ่ โว้ย
โซ่บ่เข้าว่าหรือว่าบ่เคยตัด เพราะว่าโซ่บ่เข้าได้แบบ
มันนักจักแน่ฮะตี้
เราจะใช้ติดเหล็กมาเนาะ
บ่เคยจับจักเถื่อมันนักได้พี่น้องเอ้ยแบบเฮิงๆมาจับมันบ่คือเขาจับตลอดเด้ มันสินักในมือเฮาหั่นน่ะ ซาเฮาดอก ยกนี่ก็ยังบ่อยากขึ้นเลย เฮิงๆมาจับหั่นน่ะ
สี่เสาสี่เมตร
กระเทินได้ลงแหละครับไปพูไปเอาน้ำมาเลยไปหิวน้ำมาเลยรถพู
ได้น้ำมาเพิ่นก็
แม่น นี่แหละพี่น้องไว้น้ำผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ เอ่อ คนลาวเฮานี่แหละ ฝากเงินมาก็เลยซื้อน้ำมันกินนี่แหละมาไว้ให้ ให้ลูก ให้ลูกให้เมียผัวก็กินน้ำหั่นแหละ
เอาเดียวเลยบ่ได้เนี่ย
แต่ส่วนหลายก็จะว่าเห็นผัวแหละกินหลายกว่าหมู่ <laughs>
ให้กินลายมันมันทัวกินไหน
เออ ส่วนหลายนี่เห็นแต่ผัวแหละกอกกอกกอกหลายกว่าหมู่
ตัวตัวใหญ่กว่าหมู่เลย
เสานี่ใหญ่คักอยู่ใหญ่คักกว่าเสาเจ้าหันอยู่
โดย
ใต้ทุนบ้านนี่เก็บเนี่ยเด้อ พวกขวดนมขวดน้ำถุงกระยอกขยะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นแหละเพิ่นตำหนิมา
โดย
ว่า คือบ่สะอาดแท้หั่นนะเอ้า ว่าบ่ได้ได้กับผู้ใหญ่ใจดีนี่เพิ่นสั่งมาได้ได้เราก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่น
ไปเบิ่งนั่งร้อยไป
อืม
เพิ่นจังอยากสุดอยากช่วยเนาะ
ไปบ่ขึ้นบ่
เฮาสิไปขัดใจเพิ่นบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
เออฝนตกเลยเด้อ
ไป
หงายหลังซะแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราฟังสิ
สบายดีนั่งร้อยสบายดี เป็นอะไร
ใช่แน่
ไปแน่
ยังไข่แน่ ฮะสบายดี กินอิหยังอันนี้คือว่า
สวัสดี
ทรงสิเผ็ดแท้ เผ็ดอีดานอีดานอยู่ เป็นหยังให้ซะบ่
ตำหมักแดง
ตำแตงอีกเลย
เอ อ
โดยบ่มีของกิน
ตามมาแต่
กินตำหมักแตง เนี่ยไม่ดู
ใส่นางเลย
รวมแล้วปกลงไง
เบิดจังโมงอันสาโลมนะ
บาย
ฮะ
บาย
เบิดบ่ายโมง
โดย
เออ เบิดบ่ายโมงคุณสาโลมก็ได้
สู้จะกับเขา มันได้ผล
เขาบ่ได้พ้นบ่
อะไร
โอ้ไผเปียผมให้ว่าที่ผัวเปียให้ บ่นางลอย ฮะ
เพื่อเองนะ
เปียเองบ่
โดย
อ้าวคือเปียได้หรือว่าลูกสาวบ่
เป็นนักประกาศหนักปะไหนอะ
ยังเพชรอยู่นางยังเพชร
ตำมักแต่
นางบุญเพ็ง มาเอาแม่ขนมเลย
ฝนตกก็บ่ได้ไปเยื่องบ่ผัวก็ดี
ไปไหนได้ ปึงคาสโลม
บ่แล้วถอดสโลมแล้วก็ไปเลยเฮ้ย
โอ้ยบาย
พอดีแล้วกบออกบ่
เนาะ
ตั้งแต่ซื้อโคมมาให้นี่ไปเยื่องจักเทื่ออะไรเดียวนี่
สองเทื่อ
สองเทื่อ
โดย
เมียได้กินแล้วบ่กบน่ะ
กินหนึ่ง
อีหยังอ่ะน่ะ
กบ ตกกบ
โอ้ยังเหลืออยู่บ่ใส่มาเบิ่งดูฮะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กบตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ยกบตัวเดียวก็จับมาซ้ำ
สงสัยจับเอาอยู่แถวเดินเพื่อนนี่นะ
เมืองเมืองก่อนแถวนี้วะ
แม่นบ่
ดอ
แม่นบ่นาน
ก็ลงไปให้นี่ก็เห็นแล้วกบน่ะนี่นี่เลาะให้หน้านี่มันเต้นขึ้นมาหาแล้ว
ยังมาอันขายให้บ่าวลาวเด้อ
มันพอได้นะได้สองสามตัว
บ่พอได้บ่ได้เทื่อละสองสามตัว
อ่อนอ้ออ่อนอ้อ
ไปเฮ็ดหยังเกาะลูกสาวน่ะ
เคยให้มาขนมบ่เอาอีก
บ่อยากจะบ่มันกินดุหลายบ่
เออ
นะ
มีสีมีสันมีสีมีวันเด้นางลอยนี่ก็ดิคือว่าได้ยินนั่นอ่าแม่เฒ่าน่ะว่าย่างไปทางใดแล้วมื้อเช้าย่างไปห้านได้แล้วแม่นบ่ไปฮอดไสมื้อเช้าน่ะโอ้
ไปยังไปซื้อ
ขนมให้นางน้อย
ไปซื้อขนม
อย่าข้าวกินตัวเจ้าก็ได้มาคามที่ซื้อก็ได้
ของหมักบ่
มัก
บัดได้มะขามบ่ย่านพิษเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นว่าให้อันซื้อนอกซื้อนมมาให้กินแนวซั่นเพิ่นกินบ่ได้
ให้สิกล้าซื้อให้เนาะ
เพิ่นย่านซื้อมาก็ลูกเพิ่นนั่นแหละกิน แต่ว่าแม่นี่กินบ่ได้เพิ่นย่านบ่กล้ากิน
คือว่าเขาสิมาส่งเช้าแต่เช้าใครอยู่เนาะยังมาทันอยู่เนาะ
อืม
บ่ได้ไกลบ่ไอ้เกิ่ง
ไก่มาได้ไก่เขาตัดเครื่องนี้คุณ
เจ้าของดินนี่บ่ที่เอามาส่งนี่
โดย
อ๋อลูกเราบ่หรือว่าพ่อเขาเลย
ลูกเรา
อ๋อ
ไปไปถามแล้วมันเขาเอาในเรื่องดินเนี่ย
ถามว่าในใด
เออ
แต่จะได้ห้าหมื่น
หาเด
เพื่อนดิน
ว่าน้ำตกเป็นไปอย่างสั้นห้าหมื่นนะพ่อแต่ล้มเฮือน
โดย
ปาดโธ่
แพงเลย
คอยว่าไปได้แทกบอกไปแทกแล้วคานั่นเลยได้หรอ อืมขอขอคุยจักไว้ใช่ป่ะ แต่ไม่ทางขอไปหันอย่างนี้
มันก็บ่ได้แล้วแบบน่ะ
แต่เบ็ดหักไปในนี้
เพิ่นกล้าเอาเงินเพิ่นมาซื้อคือ
อายว่ะ
อืม
กันแหล้วเนาะ
คอยเขาปลุกเลยเลิกเหือนเลย
โอ้
ลกรถหรอวะ บอนได้เจ้าเขาปลุกฮะอยู่ในหรืออยู่นอก บอนเต่าคอยหันนี้ครับ ปลุกรถหรอวะ เลยมานั้นหันมาแต่พุ่น มาแต่นาเขาหา ขายแล้วนะห้าหมื่นนะ แล้วก็ขายแล้วเราก็ต่อเลยห้าหมื่นหรอวะ
ดินห้าหมื่นมันก็โอ้มันก็กว้างเติบแล้วเฮ้ยอันนี้ตอนนี้ดินห้าหมื่นมันก็บ่แม่นแหละหรือว่ารวมมันนี่เบิดเลยบ่ห้าหมื่น
ตำเบ็ดหันเราว่าเนี่ยนั้น
อ๋อ
เพราะว่าแพงเนี่ยถ้าถ้าได้เงินน้อยๆนะหาหมื่น
หันอาย
เพราะว่าดินนี่ ตามที่ถามกันมันแบบ ที่แรกน่ะเขาเจ้าอยากได้งัวแม่นบ่
แม่น
และ ทางนี้น่ะเพิ่นได้ให้เขางัวน่ะก็ดี
แม่น
อันเด้ถ้าว่ามีงัวให้ตอนนั้นมันก็สิบ่ บ่แพงปานนี้
บ่ลำบาก บ่ลำบากกันจังซี่
คันบ่ แม่นแม่น บาดนี้พอมาเห็นแบบนี้แหละเขาเจ้าบัด เว้าแพงหั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ที่จริงดินแถวนี้มันบ่น่าสิแพงดอก
มันมันดินแน่นะเนาะ
มันก็แบบมันบ่ได้มันก็ห่างไกลความเจริญนี่หั้นนะ
โดย
เนาะ
โดย
ในมุมมองของเราหั้นนะอืม แต่เพิ่นบัดเว้าแพงและเพิ่นอยากขะเพิ่นอยากได้แพงจะเฮ็ดให้ได้ซะ เจ้าบ่ได้ไปต่อบ่
บ่ บ่ได้ต่อนำเขา
อ๋อ อันนี้ น่าสิเป็นทางซุมเฮานี่แหละสิได้ไปต่อ
มีแต่ว่าโทรลาวออกมาเบิ่งเลยแหล้ว
สิได้ไปเว้าได้ สิได้ไปเบิ่งสิได้ต้องมันต้องได้วัดได้แทกกันได้
โดย
ว่าแต่ไสฮอดไส ราคานี่เนื้อที่มันเท่าใดบ่แม่นสิว่าพอแต่ลมเฮือนน่ะได้ห้าหมื่น กับที่แทกไว้หั้นนะ
โดย
ข้อยนี่คิดว่าที่เราว่าห้าหมื่นนี่ที่เราแทกไว้ก็คือหลักโฉนดหั้นเด้ มันสิเลาะไปแต่หน้าทางเลาะเข้ามานี่นี่คิดว่า น่าสิรวมเฮือนหลังนี้นำ แม่นบ่หรือว่าแนวใด
ตัวนี้หันแทกอันนั้นเสียใบตาดิน มันเป็นแทกซื้อบ่แม่น
แทกเสียใบตาดิน
โดย
อ๋อ
เพราะว่า
ไผเป็นคนเสียบัดนี้ ใบตาดิน
อ้าย อ้ายเป็นคนเสีย
อ๋อเจ้าเสียเนาะ
โดย
อ้ายเจ้าเสีย
โดย
อ๋อคือเพิ่นเสียรวมไปเลยเนาะ
โดย
อืม
แต่เฮายังบ่มีใบตาดิน
โอ้ๆๆๆคือเขาเจ้าแบบว่า ซุมเจ้าน่ะอยู่ดินเขาแบบนี้เนาะเขาก็เลยแทกนี่คือให้ซุมเจ้านี่เสียภาษีดินแต่ละปี
โดย โดย
อืม แต่ว่า ใบตาดินหรือใบหยังนี่ยังอยู่นำเขา
โดย
อ๋อ คนที่เสียเงินแต่ละปีคือซุมเจ้า
โดย
ผู้พักพาอาศัยเนาะ
โดย
โอ้ เอาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยมันบ่มันบ่แม่นทอเฮ็ดเฮือนนะบาดนี่อ่ามันต้องได้ซื้อดินเนาะบ่าวบอดจักสิเป็นเฮือนใด
หนักใจแล้วข่อยหนักใจในบ่อนแต่ว่าพอตกลงเพื่อนห้าหมื่นนี่นะ
เออบ่ตัวนี้ก็มันมันบ่ได้ดอกเราต้องได้ไปคุยกับเขาก่อน คุยกับเจ้าของดินหั้นแหละ
บางทียังบ่เข้าใจกัน
อ่าต้องไปได้คุยกับเจ้าของดินแบบให้เพิ่นมาวัดมาแทกมามาตกลงกันก่อนบ่แม่นว่าเพิ่นตกลงปุ๊บเฮาสิซื้อปั๊บโลดบ่แม่นได
โดย
เออเราก็ต้องรอเงินเฮาให้มันครบมันพอก่อนต้องถามทีมงาน YouTube ก่อนไผมีเท่าใดเท่าใดก็จังมารวบรวมกัน
โดย
นั่นน่ะว่ามันจุบดินบ่มาในเฮือนบัดสิได้โจ้อีก <laughs> กันเงินบ่พอนะตามหลักต้องเป็นแนวนั้น
โดย
ต้องหาเงินซื้อดินก่อนละบาท
อ่าต้องเข้าใจเด้อบาดนี้นะไอ้ไอ้เกิ่งนางลอยไว้ต้องเข้าใจเด้อเนาะที่แรกว่าเฮือนนี่สิโยกเลยพี่น้องก็สิเฮ็ดเลยบาดนี่พอไปถามไปถามมาบัดเจ้าของดินเขาบัดก็สิปลูกได้อยู่เนาะปลูกได้
โดย โดยปลุกได้
แต่เออปลูกได้อยู่เจ้าบัดอยากได้เป็นของเจ้าบาดนี่หานะ
ได้
ถ้าเกิดปลุกแล้วเขาบ่ให้อยู่ก็แล้ว
อ่าปลูกแล้วบัด สมมุติว่าเพิ่นอยากได้ดินอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อย่ามันยากต่อหน้า
เพิ่นแม่นเพิ่นบ่ให้อยู่เพิ่นก็เออยกย้ายออกไปเด้อนี่ก็
เพื่อเพิ่นมีโครงการเฮ็ดเนาะ
แล้วแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
เฮ็ดได้บาดนี้นางลอย
ปกโดย
เฮ็ดได้ต้องได้ซื้อดินให้เจ้าได้บาดนี่จัง
ถามถามอยู่
ดงตะเบินนะ
ต้องได้ดินก่อนได้จังได้เฮ็ดเฮือนได้จังได้ปลูกเฮือนได้
แต่ต้องเห็นก่อนเอาตาดงไว้ใหญ่
ให้เพิ่นมาวัดมาแทกให้ก่อน
ตาดงไว้ใหญ่มาน่ะอ่าบ่จักอีก
คันคันว่าห้าหมื่นนี่เด้อคันแม่นเบิดนี่มันก็มันก็โอเคอยู่ได้
เดี๋ยวมันก็พอซื้อ
เออคันแต่ว่าแต่หน้าทางเข้ามานี่นะ
โดย
ตามที่เขาแทกมานะแต่ว่าเราอันนั้นน่ะบ่จักเบิดน่ะห้าหมื่น
โดย ใครรู้จัก
ห่าน
แต่เบ็ดให้เราตอบภายในนั้นฮอดเฮือนอายเจ้าแต่เลยติเลยแต่อันว่าบ่ได้บอลบอลคอยอันสิปกนี่ได้แล้วมานั่นเลยแต่มานะขายรถห้าหมื่นฮะเราบอกนะ
หมอหมอนั่นน่ะคือไผลูกลาวบ่
บ่คนพี่น้องทางบ้าน
โอ้
ว้าวขนาดเลยเราจังว้าวอะนะ
อ้อๆๆ
แต่เบ็ดหันคอยไปคอปกเฮือนคอยอายคอยคอปกเลยเด้อเฮือนปกนะใช้หรอวะอันบอนเตาคอยหันเด้เออมาแม่นบ่อันในหัวบ่บ่มาแม่นบ่ทางนั้นบ่บ่ทางนั้นคอยบ่ให้ได้หรอวะ
เอาขนมเลย ถูกเอา
ในหัวน่ะก็แม่นบ่
แม่น
อ๋อคือแบบสวนที่เจ้าปลูกพืชปลูกผักซื่อๆเนาะ
โดย
<coughs>
อย่างนั้น ของเอื้อยคอยกับเรือนหลังนั้นก็ที่เขาอันน้ำเหล้าเขาปลุกเราบ่ให้
ดินลาวคือหลายแท้แม่นเบิดที่นี่ซะบ่ดินลาวน่ะ
แม่น
อ๋อ
แต่ เฮือนหลังนั้นจนฮอดที่
แม่นดินลาวเบิด
ดินเราหมดจนฮอดพุ่น
เพิ่นว่าเลือกได้ชื่อพอตะลมเฮือนแล้วไปเอาติดทางพุทธจังดินบวม หน้าเฮือนพุ่น
ยาและทางนั้นก็ปะให้อายซะ เราจะมีเท่าใดก็แล้วเรื่องของเขา มันขอได้ดินเฮาก็ยา
อืม
อยากอยู่นี่แม่นบ่
โดย
เพิ่นอยากอยู่นี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่อนเคยอยู่เคยเซา
โดย
คันว่าสิยับย้ายออกไปข้างนอกผู้ข้างหน้าพู้นแคมทางใกล้ทางบัด ให้อ้ายว่าซั่น
ให้อายทางนั้น
อืม บ่แล้วคือสมมุติว่า เราซื้อบ่อนใหม่เลยนะตอนใหม่เลยแบบนี้นะ
ตอนใหม่
แม่นที่ว่าเป็นของเจ้ากับนางลอยนั่นนี่
อยู่ใช้เที่ยว
ซื้อแยกออกมาตอนใหม่เลย
เที่ยวนี้บ่
แม่น แบบนั้นบ่ได้บ่
เออคันเขาขายให้ <laughs> ก็ได้ครับ
อยากอยากได้อยู่บ่แบบนั้น
อยากได้อยู่
อ่าคือตอนนี้ก็ให้อ้ายเจ้าซะแนวนี้นะ
เป็นของอันผัวเมียแบบนี้เนาะ
เออคือเป็นของผัวเมียเป็นของเจ้ากับนางลอยแบบนี้นะ
โดย
ไปซื้อตอนใหม่ที่ว่าเขาขายอยู่ข้างนอกหั้นนะแบบนี้
มีอยู่บ่อนเขาขาย
แล้วก็ไปปลูกเรือนอยู่พุ่นแบบนี้หั้นนะ
อยู่หันก็มี
นั่น
สามเมตรคูณสิบห้าเมตร
ก็ได้บัด
แสนแสนแสนหนึ่ง
ว่า
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งให้
โดย
สิบห้าคูณสาว
แสนกีบนี่บ่
บ่แสนบาท
แสนบาท
โดย
ปาด
หนักอะไรดินแถวนี้
<laughs> ดินจะมาเพลงกระเดะกระโดดเถอะ
เราไปบอกของเช้านี้แต่ว่าสิปันให้อยู่ดอกหันว่าสิอยู่
บ้านเศรษฐกิจบ่แถวนี้น่ะ
จังว่า
โอ้ย
พิลึกแท้เนาะ
ดินเป็นแสน
ถ้าเราเห็นแต่บ้านเศรษฐกิจ เจริญขนาดเลยแถวนี้เนาะ <laughs> ขายกัน ขายกระดอกกระเดี้ยแถวนี้ขายดินเลยสิเพิ่นสิขายไปเฮ็ดหยังนี่ขายแล้วสิไปแบบไปสร้างตึกบ่
สิแม่น
บ่แม่นเพิ่นคิดว่ามีผู้ใหญ่ใจดีสอยหลายแบบอย่างอื่นมา
ก็ตัวนั้นละว่าเลยอาจจะ
บ่
สิบห้าคูณยี่สิบก็แสนหนึ่งเพราะว่า
มีส่วนเกี่ยว
ก็สิเอิ้นมาเพลง
ซ้ำดินติดทางดำเนาะ
มัน
อืม
แถวหน้าเฮือนเท่านั้นเดียว
บอนเข้าซื้อเดี๋ยวนี้นะ บอนเข้าซื้อเดี๋ยวนี้หั่นนี่คือลังงานเวลาละลังตรงนี้หั่นรถวิโก้คันหนึงเจ็ดสิบเมตรสาม สามสิบเมตร
โอ้เจ็ดสิบคูณสามสิบ
หน้าทาง โดยรถวิโก้
กว้างสามสิบเนาะยาวเจ็ดสิบ
โดยรถวิโก้
รถคันหนึ่ง
โดยรถวิโก้คันหนึง ถ้าได้รถวิโก้คันหนึงนะ
เอาสี่ประตูหรือรถแคปล่ะ
เดี๋ยวแต่สภาพมันได้
อืม
หรือว่าปาราโดติ
สี่ประตูมันก็จะสิเอาแบบใดได้มีหนังสือบ่หรือบ่มีหนังสือล่ะบาดนี่
มีหนังสือ
หนังสือครบ
โดย
โอ้
ใบเอกสารครบ
ว่าสี่ประตูมันก็เจ็ดแปดแสนผู้
นั่นสำนั้นแหละ ราคา
คือโพดแท้บาทนี่เฮ็ดแนวใดบาทนี่ อืม ก็ยังบ่จบพี่น้องเอ้ยมันบ่สุดดอกต้องได้คุยกับเจ้าของดินเพิ่น เนาะ
โดย
พอทางอ้ายบุญเกิ่งเพิ่นนี่ บ่ค่อยรู้พี่ซังพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้รู้รายละเอียดคัก
ไปถามบัดจักถามแนวใดเนาะ
ต้อง อ่าไปหาเพิ่นพู้นแหละ
จะคือว่าให้มันในป่วย
เนาะ ได้ยินได้ยินนำกันอยู่ดอก
บ่มันจะกินแล้วกินแล้วนั่นถาม
ยังกินบ่เบิดอยู่ในมะขามน่ะโจ๊กก่อนแม่นั่งลอยกินในมะขามน่ะ
เออเออบริจาคกันยังเตือน
อิหยังติดมือน่ะโอ้
น่ะดีปีโป้
ก็ ก็เรื่องเสาก็มีแต่เขาเอามาแล้วก็จ่ายเงินให้เขาเบิดเท่านั้นแหละ เพราะมันเป็นเสาของเราเลยเด้
โดย
อืมแล้วบัดนี้ก็
ยัง ยังก้อนหนึงยัง
แม่น
ยังยังสอง
ยังเท่าใด
ยัง
ยัง
ล้านหนึง
ยังล้านหนึ่ง
โดย
อ๋อ บัดนี้ก็มาเคลียร์ปัญหาเรื่องดินบาด เนาะ
โดย หักสั้นก็ จะเอาไปเว้ากับ
แม่เฒ่านี่บ่
อันนะ โดย
โอ้ขอนำเลานี่บ่
ยันว่าเพิ่นสิให้
โอ้บ่ได้ลองแบบ อ่าแย่ๆเพิ่นลองเบิ่งเนาะว่า
โดย
ขอแบ่งแหน่จักเล็กจักน้อยนี่เพิ่นสิว่าแหน่เนาะ
โดย
พอดินเราก็แม่นเบิดแถวนี้เนาะ
โดย หมองหันก็อยู่นะบ่ได้ว่านั่นนะ
โอ้แฮ
ใช่
หมองหันก็อยู่นะ
งเพียงแล้วเนาะ
เป็นละลาย
มันโอ้จักสิว่าแนวใดแม่เฒ่านี่เราก็ลูกหลานเราหลายบาดนี่ ดินเรามีแต่เท่านี้นี่บ่หรือว่าบ่อนอื่นก็มีบ่
พุ่นอยู่พุ่นก็มี
อืม
เราก็แบ่งให้แล้วเด้
แล้วแบ่งให้อยู่บ่
แบ่งให้อัน ทางลูกเคยนะตอนหนึงบัดนี้ ลูกเคยตัวนี้ก็ตอนหนึง แล้วก็เพิ่นนี่มีที่ของเพิ่นหมดเลย
โอ้อือๆโดยโดยโดย ก็เดี๋ยว จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่าสิเอาจั่งใดก็ดี อืม ตอนนี้ก็คือรอแต่จ่ายเงินเขาแหละให้เขามาแล้วก็ อ่าจ่ายเงินอีกก้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะล้านหนึ่งนั่นแหละ ก็จบค่าเสาบัดนี้สี่เสา
สี่เสาสองละ
เอามานอนเบิ่งบัดนี้เสาก็ดี
ยังมีวันปลุกบ่
<laughs> แม่นบ่ไอ้คำเกิ่ง
โดย
เอามานอนเบิ่งอยู่ว่าแนวใดซะ มันมีบ่อนพุก
ยังมีวันปลุก
<laughs> อืม
มื้ออื่นมันสิทับออกเปลือกมัน
ก็สิลอกเปลือกออกบ่
โดย
แม่น
สิลอกเปลือกมันก่อน
ลอกเปลือกออก ให้มันแห้งเนาะให้มันตายมันเหี่ยว
โดย โดย
<clears throat>
บ่ได้เฮ็ดปีนี้ก็ปีหน้า
แม่น แต่เช้านอนอยู่ก็ยังละ หลายปีแหละเนาะ
โดย
โอ้ยสิสอบพี่จัง อืม ได้อยู่ดอกได้เฮ็ดอยู่ดอก แล้วผู้ใหญ่เพิ่นก็
หักศีรษะแน่เนาะ
เพิ่นเบิ่งเพิ่นซอยอยู่มันหักสิช้าแหน่เพราะว่าเราก็อาศัยแบบว่า
โดย
พึ่งพา อ่าบารมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะเนาะ บ่แม่นว่าเราสิมี
อืม
เงินก้อนเงินทงเงินถัง
ก็ไปชื่อนะ นะ
ก็น้องหมอ
ลูกอึบ่
เสียงตด
ใช่
แม่และลูกมาตด
อืม
พ่อ
เอาใช่ก็ตามที
พ่อให้มาไทย
เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้ไปติดต่อพัวพันกับทางอันเจ้าของที่เพิ่นอีกเทื่อนึงหั้นน่ะเนาะไปกับอ้ายบุญเกิ่งเพิ่นนั่นแหละ
เรา
อ่าไปติดต่อพัวพันไปถามเพิ่นเพิ่นสิว่าแนวใดอืมเนาะก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องมันยืดมันยาวแล้วได้
จบคลิปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
สิได้จบคลิปแล้ว มันบ่มีแนวสิถามต่อแล้วได้
อืม
มีแต่ให้ทางอ้ายบุญเกิ่งเพิ่นขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นเป็นคนลาวเฮา
นั่นแหละพี่ ไป ซื้อ
โดย
ฝากเงินมาให้ให้แหละเนาะ
ฝากเงินมาซื้อน้ำนี่แหละเขามาให้เนาะเพิ่นฝากเงินมากันจำนวนหนึ่งแสนเด้อหนึ่งแสนบ้านเฮานี่แหละ
แสนกีบ
เนาะ เออมันก็เฮาก็เลยคิดบ่ว่าสิซื้อหยังเห็นแต่น้ำมาแล้วว่าน้ำกินเขาก็เบิดเลยหั้นนะ
โดย โดย
เออเลยเอาน้ำมาให้ซะตัวมันสิหล่อเลี้ยงชีวิตนี่นะ
โดย
เนาะ
เอาเบิดแล้ว
อ่าแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกเพิ่นสมทบเงินเข้ามาพันหนึ่งอ่าเป็นพี่รัตนะอ่ารัตนพรพี่น้องเอ้ยเป็นคนไทยแต่ว่าอยู่อ่าเยอรมันอ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นยกมือขึ้น
ให้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกลมีโทษโทษอย่าให้ไปม่านผ่านผ่านให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อไม่ใหญ่ใจดี
เดี๋ยวเบิ่งกล้องให้นางลอย โดยโดยอ่าสาธุ
สาธุ
เนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เอาทั้งอายลาวก็ได้ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกลโทษโทษอย่าไปม่านผ่านให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อว่าลาวเด้อ
สุขภาพเข้มแข็งทั้งสองคน สาธุ อ้าวสาธุเนาะขอให้สมพรปากเนาะก็ขอให้พรนั้นย้อนกลับไปหาทางอ่าอ้ายบุญกึ่งกับนางลอยแล้วก็ครอบครัวเพิ่นคือกันเนาะอ่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะอ่าตามนั้นแหละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสำบายดีสำบายดี